พยากรณ์ 12 ราศีตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณ ดูดวงตามตำราพรหมชาติ ชายหรือหญิงใดต้องการอยากทราบว่าในระยะปีใดดวงชะตาปีที่ตกนั้นจะดีหรือร้าย ท่านให้ถือหลักทำนายตามห้วงระยะปีที่ตกนั้น โดยถ้าเจ้าชาตาประจำเกิดเป็นชาย ให้นับเริ่มต้นอายุจากเจดีย์โดยเจดีย์คือปีที่หนึ่งเวียนไปทางขวา ย้อนเข็มนาฬิกา มือให้ครบอายุปัจจุบันและถ้าเจ้าชาตาเป็นหญิงให้นับเริ่มต้นอายุจากเจดีย์โดยเจดีย์คือปีที่หนึ่ง เวียนไปทางซ้ายตามเข็มนาฬิกาจนครบอายุปัจจุบัน ดูภาพประกอบชายนับไปขวาและหญิงนับไปซ้ายจนครบเท่าอายุปัจจุบันของ 1 ถ้าตกที่เจดีย์ท่านว่าปีนั้นจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขจะมีสุขกายสบายใจจะได้ทำบุญกุศลในศาสนา ปรารถนาสิ่งใดย่อมได้สมใจนึกแล 2 ถ้าตกที่ฉัตรเงินท่านว่าปีนั้นจะมีลาภผลเงินทองใช้พอสบายไม่เดือดร้อนกายในครอบครัวไปทางทิศใด จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูพอประมาณแล 3 ถ้าตกที่คอขาดท่านว่าปีนั้นจะประสบความร้อนอกร้อนใจจะมีคดีความถึงโรงถึงศาล ทำให้ต้องเสียเงินทองของรักไม่มีเวลาประกอบอาชีพทำมาหากินอย่างปกติสุขไม่ดีเลย 4 ถ้าตกที่เรือนหลวงท่านว่าปีนั้นจะมีดีมีความสุขกายสบายใจ จะมีที่พึ่งพิงในความอนุเคราะห์ในเรื่องความเป็นอยู่เป็นข้าราชการจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ดีแล 5 ถ้าตกปราสาทท่านว่าปีนั้นว่าจะมีความสุขอย่างยิ่งจะประสบโชคลาภมากมายในชีวิต คิดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาดีนักแล 6 ถ้าตกที่ราหูท่านว่าปีนั้นจะเดือดร้อนใจอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเป็นคดีความ จะมีคนมาคอยยุแหย่ให้วุ่นวายหรือหาเรื่องราวให้เราต้องเดือดร้อนจะมีปวดหัวตัวร้อนเป็นประจำไม่ดีแล 7 ถ้าตกที่ฉัตรทองท่านว่าปีนั้นจะมีเกียรติยศปรากฏในฝูงชนทั่วไปไปสารทิศใดๆจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่เดือดร้อนเลยดีนักแล 8 ถ้าตกที่เทวดาขี่เต่าท่านว่าปีนั้นค่อนข้างดีจะมีคนคอยช่วยเหลือในหน้าที่การงาน แต่ระวังบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ดีปานกลางแล 9 ถ้าตกที่คนต้องขื่อคาท่านว่า ปีนั้นถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายจะมีเรื่องวุ่นวายในบ้านและครอบครัวและตนเอง จะถูกจองจำหรือไม่มีความสุขกายสบายใจเลย 10 ถ้าตกที่พ่อหมอท่านว่าปีนั้นจะมีคนมาขอความช่วยเหลือรับอาสาเจ้านายจะได้ดี แต่จะมีความสุขไม่มากนักจะทุกข์กายทุกข์ใจพอประมาณดีปานกลางแล 11 ถ้าตกที่แม่มดท่านว่าปีนั้นจะมีคนนำลาภมาให้แต่ต้องแลกเปลี่ยนกับความช่วยเหลือจากเจ้าชาตา มีความสบายใจพอประมาณแต่จะเหนื่อยใจดีปานกลางแล 12 ถ้าตกที่นาคราชท่านว่าปีนั้นจะมีอำนาจวาสนาชะตากำลังดีมีคนมาอ่อนน้อมยอมเป็นคนรับใช้ จะได้ลาภจากบริวารและผู้ใหญ่แต่ให้ระวังคำพูดและอารมณ์ให้มากดีปานกลางแล